สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวครับอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีครับกับลูกนี้คือพันธุ์ทุเรียนมูซังคิง ต้องบอกลูกนี้คือลูกมูซังคิงครับจากสวนประตูจันทร์นะครับพี่ตีสวนประตูจันทร์พี่มนตรีนะครับจัดมาให้หนึ่งลูกครับให้รีวิวกันนะดูตูดนิดหนึ่ง ครับนี่มูซังคิงนะครับเขาก็จะมี star นะครับ สวนประตูจันทร์จะเป็นสวนที่อยู่อำเภอนายอามนะครับซึ่งติดกับ อำเภอแก่งหางแมวของเราเนี่ยแหละนะครับก็ เป็นทางเรียกว่าด่านเข้าจันทบุรีนะครับเพราะฉะนั้นชื่อสวนก็เลยเป็นประตูจันทร์นะครับ อ่ะ หมูนิดนึงครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมลุงหมูครับวันนี้เรามารีวิวมูซังคิงของจังหวัดจันทบุรีเป็นสวนประตูจันทร์อยู่ที่อำเภอนายอามคืออำเภอแรกของจังหวัดจันทร์เลยครับ
ครับ ฝั่งติดระยอง
พอ ติดระยองครับพออำเภอแกลงมาก็เข้าอำเภอนายอามคือจังหวัดจันทบุรี
นะครับเรียกว่าเข้าสู่ยินดีต้อนรับสู่จันทบุรีเนี่ย
จังหวัดจันทบุรีครับนี่แหละครับสวนนี้แหละครับสวน
ก็นายอามเลย ประตูจันทร์นะ
ประตูจันทร์
มาเลยครับก็อันนี้พี่ตีจัดให้นะครับเรามีจงเจาะนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ตัดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะ อันนี้น่าจะเป็นต้นสาวหน่อยนะครับก็ตามธรรมดานะว่าบ้านเราปลูกมูซังคิงก็ ปลูกรุ่นใหม่กันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นต้นประมาณต้นสาวกันนะครับถึง ออกปีแรก2 ปี 3 ปีอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาเลยครับเอาเลยเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะได้กินมูซังคิงนั่นแหละ อันนี้ตัดสุกนะ ตัดนะครับตัดแก่นะครับแล้วรอสุกตัดแก่แล้วรอสุกนะครับ
ครับรอสุกครับไม่ได้บ่มครับตัดรอสุก
รอสุกนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับก็ วันนี้เป็นหนึ่งวันที่ตะวันออกฝนตกนะครับที่แก่งหางแมวที่เราอยู่เนี่ยนะครับฝนตกนะ
ฝนตก
ฝนตกลมแรงนะครับก็มีเรื่องของการตัดลมกันไปนะครับ เพื่อนสมาชิกต่างพื้นที่ฝนตกกันไหมนะเพราะเมื่อวานจันทบุรีฟ้าเป็นสีส้ม เมื่อวานจันทบุรีท้องฟ้าเป็นสีส้มก็คาดการณ์ว่าอยู่แล้วว่าน่าจะมีพัดลมพายุอยู่แล้วตามคอนเซปต์ของท้องฟ้าสีส้มนะครับ มูซังคิงลูกนี้นะครับ ตอนนี้มูซังคิงนี่โล300 up นะลงซื้อนะครับอย่าพูดถึง คนกินนะพูดถึงลงซื้อไปขายต่างประเทศเนี่ย300 up นะ300 up วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับลุงหมู
วันที่ 30
โอ้ยสี
30 เดือน 3 ปี 68 record วันนะครับ
สี จำมาก
เดี๋ยวขอดูหน่อยครับดูเลยครับมูซังคิงจากสวนประตูจันทร์ ว้าวแน่นอน
ว้าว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 สี
อ้วนอยู่นะ
เข้มสิ
เข้มเข้ม
เข้ม
เข้มเข้ม
เข้ม
เขาเรียกว่าสุกแบบคนกินหมอนอ่ะบ่มสุกบ่มสุก
ได้ สุก คือว่าสุกนี้เขาเรียกสุกหามนะครับไม่ ได้สุกไม่ได้สุกเต็มที่
เดี๋ยว จะถ่ายรูป
ไม่ได้สุกเต็มที่นะ
นับถือไว้จ้ะ
สุกกำลังหามเลย
ถือไว้จ้ะ
กำลังนุ่ม
นุ่มๆกินแบบบ้านเราอ่ะ
แต่ไม่มีรสกรอบแล้ว เป็นแบบบ้านเรา
กินแบบบ้านเรากินแบบเนี้ยนะครับ เพราะถ้าว่าไปกินจนสุกนิ่มจนนิ่มเกินไปก็คนกินบ้านเราก็จะน้อยคนกินบ้านเราก็จะน้อยนะครับ
ว้าวมันแซ่บมันแจ่มมาก
เรียกสไตล์ส่งลงสไตล์ส่งลง
กิน
แล้วกินเลยพูเดียวอันนี้เก็บไว้กันอีกเนาะ
ไม่แกะปูที่จอด
แล้วมีภูที่จอดด้วยเนี่ย ไหนว่า
เดี๋ยวดูต่อเดี๋ยวแก่อยู่แล้ว
แกอยู่แล้ว
ปูเดียวพอ
เดี๋ยวเรารีวิวกันเล็กๆน้อยๆนะครับกับมูซังคิง
อันนี้เอาอันนี้ เอาอันนี้
อ่ะไม่ถ่ายก่อนได้อ่ะ
เอาอันนี้
แต่ไม่ฝ้ายรูปให้ถ่าย
ถ่าย เนื้ออมนะเนื้อเยอะนะ
เนื้อแยะเนื้อแยะอ่ะ
เนื้อแยะเนื้อแยะ เนื้อแยะนะนี่ อันนี้จากสวนประตูจันทร์นะครับต้องบอกว่าสวนประตูจันทร์ของพี่มนตรีพี่ตีเนี่ยเขา ทำธุรกิจหลายหลายด้านนะครับด้านเกษตรนะหลายด้านนะครับพวกเคมีภัณฑ์พวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
โอ้ยนิ่ม
นี่เราเอาหัวคูณเนี่ยหัวคูณ
พี่ตีบอกว่าทำสวนทุเรียนประตูจันทร์เพื่อความสุขนะครับเพื่อความสุข ก็จะเป็น feel แบบ บอกว่าถ้าทำเยอะเกินไปพี่เกินความสุขพี่ทำไม่ไหวครับพี่ตีเขาบอกว่าก็จะทำพอดีพอดี
เขาสร้างรีสอร์ทด้วยนะ
มีรีสอร์ทด้วยใช่ไปแล้วบอก
ให้ดูเม็ดนี่ไม่ได้เรียกว่าอ่อนนะเม็ดขาวไม่ใช่ของอ่อนนะ
ไม่ใช่อ่อนครับตัวประตูโซน
ไม่ได้ on
ใครกินทุเรียนแล้วมาเค็มเนื้อเหลืองแต่เม็ดขาวแล้วมาเค็มเม็ด
ก็มี ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันนะนี่
ไม่ได้นะจับตีเลยนะ เม็ดขาวไม่ได้แปลว่าทุเรียนอ่อนเด้อ
อ่ะขอชิมเลยผมไม่รู้ว่าผมเอานี้เลย
อะไรอ่ะ
เอานี้เลย นี่นะครับมูซังคิงนะอุ่มมาก
อร่อย
สุดยอด
ไม่รีบอ่ะ คุณดูเนื้อเลย
มันจะกินสามารถจะไม่มีเม็ดใหญ่อ่ะ
ใช้คำว่า 99% แล้วกันเม็ดรีบอ่ะ คุณดูนะผมขออนุญาตเสียมารยาทนะ
อร่อย
อร่อยมากครับ กินระยะห่ามเนี่ยอร่อยมากมูซังคิงเนี่ย
ด้านถูกต้อง
จะเรียกว่าตัดแก่แล้วรอสุกนะแต่อันนี้คือระยะสุก
มันสุก
กลางนิ่มสุกหาม
สุกหาม สุกหาม กรอบนิดๆมีกรอบนิดๆแต่นิ่มนิ่มมากกว่า
เนี่ย
มาอร่อยมาก ยอด
เข้มเนื้อเยอะคุ้มอ่ะเอาเรียกว่ากินคุ้มอ่ะ ลูกนี้ถือว่าเป็นลูกทรงเอเลยนะสวยอ่ะลูกสวยอ่ะนะครับ แล้วก็เนื้อเยอะขนาดนี้เนื้อเยอะขนาดนี้ด้วย
แล้วลูกใหญ่ด้วย
คุ้มอ่ะ
มาเอาหัวปูให้
ฮะ
หัวปูให้อีกนิดนึง
อยากขาย อร่อยมาก
นะครับดูถ่ายรูปดู
เห็นไหมครับเม็ดมีเม็ดใหญ่มันจริงอะ เม็ดมันจะรีบหมดอะ
เนี่ยทรงเอ
ฉับฉับผ่านเนื้อหนูไป
ดูแลดีนะครับนี่กินดี หมูซังคิงเนื้อขนาดนี้เลยดูดิ คุ้มเลยอ่ะมันกินแบบ หมอนทองลูกใหญ่ๆเม็ดลีบเลยแต่นี้ต้องบอกว่านี่คือมูซังคิงนะครับ แล้วรสชาติดีมากด้วย ดีแบบคนไทยนะ ผมใช้ว่าดีแบบคนไทยนะไม่ได้แบบว่ากินสุกนิ่มเหมือนสไตล์เพื่อนบ้านนะครับ เพราะว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าต่อไปมูซังคิงก็จะกินแบบเนี้ย กินแบบบ้านเราอะนะครับบ้านเราจะเป็นการกินแบบหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านก็จะกินแบบเนี้ย
นี่ต้องผ่านหมดเลยนะไม่ต้องไว้รีวิวแล้วนะ
น่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
คือมูอะฮะอร่อยอ่ะ
ตอนนี้นะครับมีความกรุบนิดๆนะครับแต่ความนิ่มเยอะกว่านะ
มันนิ่มแยะปาก
ความนิ่มเยอะกว่านะครับแล้วก็
เพราะมันสุกหาม
มีความหวานสูงนะครับ
มันไม่ใช่ไม่
มีความเหนียวเริ่มขึ้นมาแล้วแต่ถ้าบอกว่าสุกนิ่มไปเลยจะเหนียวกว่านี้ อันนี้เพราะว่ามันมีความกรอบความกรุบกรุบแต่ต้องใช้ก็ระยะกรุบกับระยะนิ่มอะนิ่มเยอะกว่านะครับ
นี่ขอบต้องนุ่มใน
ของเรานุ่มในนะ กินได้ด้วยนะ
ใช่มูต้องกินได้เพราะมูความหวานเขาสูงไง
กินได้นะ คือตัดแก่นะ
ความหวาน
คือต้องตัดเปอร์เซ็นต์ถึงอ่ะ
เขาสูงอ่ะ
ตัดเปอร์เซ็นต์ถึงอ่ะ
กรอบนอกนุ่มในได้
เนี่ย ดู แล้วอุ้มมากนะ
ไม่แย่
คือต้องบอกว่าถ้าเราไปเคยกินมูซังคิงหลายพื้นที่เนื้อก็จะ เรียวๆหน่อยนะครับแต่อันนี้เลี้ยงถึง ดูแลถึงนะครับ เพราะว่าผมคุยกับดู
ป้าตุ้ยเนี่ยนี่
หามเลย
ของป้าตุ้ยเลย
คุยกับพี่มนตรีและพี่ติแล้วบอกพี่ติทำรุ่นเดียวเลยครับขาดเลย
ของป้าตุ้ยเลย
ไม่ได้ทำทุเรียนหลายรุ่นเลยนะครับคือแบบว่า
รีวิวแล้วเหรอ
อร่อย
จบทำรุ่นเดียวเลยนะครับทำรุ่นเดียวเลย
ไม่ต้องหาอะไรไม่กินตอนมืดแล้ว
มูซังคิงนี่เต็มที่เลยนะครับไม่มีรุ่นน้องรุ่นน้องนะ เอารุ่นเดียวจบเลยนะครับ โอ้โหสวยจริง ดูดิ
เนื้อเยอะจริงๆครับนี่
เยอะ เยอะนะเยอะดูมูซังคิงเยอะขนาดนี้ นี่น่าจะเป็นมูซังคิงที่กินรสชาติดีในระยะสุกห่ามพอดีที่มีความนิ่มเยอะกว่าเนี่ยอร่อยอร่อยลูกแรกด้วยนะอร่อยลูกแรกด้วยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ มันจะกินยากหน่อยเพราะว่าสมัยก่อน สมัยยุคมูซังคิงแรกๆนะครับสังเกตว่า ทำลูกกันใหญ่มากทำลูกกันใหญ่มากแล้วก็ ยุคนั้นก็กินกันไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าบำรุงเยอะเกินบำรุงเยอะเกินเขา
โอ้โหเข้าไปบำรุง
มูซังคิงจริงๆเขาไม่ชอบบำรุงเยอะครับแต่อันนี้ บำรุงในจุดที่เรียกว่าพอดีนะ ไม่มากไม่เกิน
เหนียวนึบเลย
เดี๋ยวเนื้อยังไงครับป้าตุ้ย
เหนียวมันหวาน
อร่อยมาก
เดี๋ยวมันหวาน
หวาน หวานพอประมาณของเขาอ่ะ
เพราะว่ามันยังนี่อยู่
ยังไม่งอม
มันไม่ได้ตกร่วง
ใช่ เพราะว่า
ยังไม่งอมถ้างอมมันจะเข้มมาก
มันหาม เหนียวนึบเลย อร่อยมาก มันรสชาติก็ไปกิน
ใช่ป้าตุ้ยกิน
ถ้าเป็นชุดนี้จะนิ่มกว่านี้มันจะหวานกว่านี้
ใช่ ดูฉีกดูฉีกโอ้โหดูฉีกมาดิ
สี อร่อยอร่อย
โอ้โหดู อันนี้จากสวนประตูจันทร์นะครับ
ส่งให้เราทานนะครับ ไม่ได้ซื้อนะฮะเขาส่งมาให้ทาน
ขอบคุณมากเลยของอร่อยให้ทาน
ขอบคุณมากครับคุณตีครับ
มองกล้องมองกล้องครับมองกล้องเลย
ขอบคุณคุณตีมากครับที่
นี่กำลังเข้าปากเลยก็หันมา
เอาส่งของอร่อยๆมาให้ลุงหมูได้ทาน นี่ครับ
ดูโอ้โหดูเนื้อดูดูดิ
เนี่ย
เหนียวดีจัง
โอ้โหดู
แน่น
ถือว่ามูซังคิงลูกนี้ใครกินคุ้มอ่ะ
ผมครับ
คุ้มอ่ะ ลูกนี้ทรงเอนะเพื่อนสมาชิกลูกนี้ทรงเอ คือราคาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ผมจำไม่ได้เท่าไหร่นะก่อนหน้านี้ที่ตามก็กิโลละ320ป่ะ
อืม
320
อันนี้ลงนะแต่ถ้า
ลงซื้อนะ
ขายในประเทศมันก็จะต้องบวกไปอีก100 หรือ 200 บาท
ใช่ขายในประเทศที่ผม
อันนี้เดี๋ยวเข้าตู้เย็น
550
500 บาทนะคนกินเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าตุ้ยกินอีกตอนเช้า
อันนี้พัดตุ้ยกินใช่ไหมอันนี้เข้าตู้เย็นนะ
ประมาณ 500 กว่าบาท
ไปเบรกไว้ในตู้เย็น
คนกินกันตอนนี้ก็แต่ไซส์ A เนี่ยถึง500ครับโล
คนกินในประเทศนะเขาว่าลงตัดเนี่ย300อัพแล้วอะ
อ๋อคนกินในประเทศ
เพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิกที่กิน มูซังคิง ได้ราคาย่อมเนี่ยผมพูดเลยว่าคุณก็คุ้มแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเข้าใจว่าในประเทศต้องมีอย่างน้อย500อ่ะเพราะขายออนไลน์ขายอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าลงกับ300อ่ะ 320อ่ะล่าสุดที่ผมตามข่าวไป
ว่า ขายออนไลน์น้ำหนักมันจะเบากว่านี้มากเพราะต้องแก่จัด
อ๋อใช่
แล้วถ้าเป็นลงตัดน้ำหนักมันมีน้ำหนักก็อีกราคาหนึ่ง
เออ ใช่
มันก็จะราคาเหมือนราคาลงตัดมันไม่ถูกกว่าไม่หรอกเพราะว่าลงตัดน้ำหนักเขายังหนักดีไง
แต่เนื้อสวย
อ่า
แต่ถ้าเป็นคนกินออนไลน์น้ำหนักมันจะน้อยลงไปอีกเพราะเราต้องไว้แก่จัดกว่านี้น้ำหนักจะหายไปแล้วราคาก็ต้องสูงขึ้น
อืม
ถ้าลงตัดแก่จัดไม่ได้ครับมันกว่าจะถึง ประเทศนอกมันสุกก่อน
อืม
มันก็อย่างน้อยก็ต้อง อย่างน้อยก็ต้อง5 วัน5 วันขึ้นไปอ่ะจะส่งทุเรียนที่ส่งออกถึงให้ถึงจะสุกได้ ถ้าตัดวันสองวันสุกก็ไปถึงนู้นก็เละครับ มันรสชาติมันจะเปลี่ยนมันจะเสีย
นีโอสวัสดีครับนีโอพักเข้ามาทักนะครับ
นะ
นีโอเกาะสมุย
อ๋อเนี่ย
อยากไปเที่ยวอยู่แต่ยัง
อยากไปเที่ยวอยู่เนี่ย
ไปเลยไหม ไปยังไง
ยังไงอ่ะ
ไปยังไง
เล่นยังไม่จบเลย
เทศกาลทุเรียนยังไม่จบ
คิดถึงนะ นีโอคิดถึงกันอยู่นะครับ
คิดถึงนะครับ
แต่ต้องบอกว่านีโอปีที่แล้วก่อนหน้านี้นีโอบอกพี่กิมมาอีกไหมบอกโอ้พี่หนักมากเลยงานเตรียมท่วมเลย
งานเครียด
งานมันเพียบเลย
งานเครียด
สวนเพิ่มไง
มันมีสวนเพิ่มด้วยนะครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราก็ทำสวนเพิ่มตลอดนะ
ป้าก็คิดถึงนะ ป้าตุ้ยก็คิดถึงนะ เดี๋ยวคอยเวลาคอยโอกาสให้งานมันเบาหน่อย
ป้าตุ้ยบอกอยากกินใบเหลียง อยากกินผัดใบเหลียง <laughs> ผัดไทยนั่นไง
<laughs> ไม่เลี้ยง ผัดไข่
เดี๋ยววันนี้ครั้งหน้าป้าตุ้ยก็ขึ้นยอดทุเรียนขึ้นเขาเลย ไปดูหมอนทองบนเขา
ตัวอยากเก่งมวยเดี๋ยว
ลุงหมูเล่านิดนึงว่าวันไปสมุยสวนไร่สุรจิตเป็นไงบ้างตอนนั้น
ยังไม่ลืม
ไอตอนขึ้นกับตะกายไอตอนลงก็ต้องไอตอนลงก็ต้องเย่อไว้ ไม่เย่อไม่ได้มัน
ยังไม่ลืมยังไม่ลืม
จะลงมาก่อนมันจะกลิ้งลงมา โอ้โหโหดจริง
เหลืออีกที่นึงนะที่อยาก
ยังไม่ลืมความสนุก
เหลืออีกที่ที่อยากไปอ่ะ
ๆทุเรียน โอ้ยใต้เนี่ย ภาคใต้เนี่ยแค่เกาะสมุยเนี่ย
เก่งนะเก่งนะ
เก่งมากเขาทำ
เก่งเก่ง
โอ้โหเขาทำเก่งมากเขาทำสวนทุเรียน
บอกเลยว่าเขาเก่งกว่าเรา
โอ้โห
ลูกเรียนเขาก็อร่อย
ใช่
แล้วรสชาติเนื้อเขาจะดีไงเขาอยู่บนภูเขาไง อยู่บนเขาเพราะพื้นราบเขามีน้อยไง
เก่งกว่าเรา เราลงพื้นเราพื้นราบ
ส่วนมากจะเป็นพื้นที่เนินพื้นที่เขาหมด
กระดิกน้ำเนาะ
ยอมแพ้แค่เดินเราก็เหนื่อยแล้ว
มันแค่เดินกันเหนื่อยครับ
ยังไม่ต้องพูดถึงลากสายขึ้นไปนะ ยังไม่พูดถึงลากสายไปบนยานเนี่ยโอ้โหผมท้อเลย
อืม
ผมต้องบอกว่าเพื่อนสมาชิกทางใต้เนี่ย
อืม
เก่งกว่าเราเยอะเก่งกว่าเราเยอะนะครับเก่งกว่าเราเยอะเพราะว่า
เก่งกว่าเราเยอะ ใช่
เราเยอะ
มันยากกว่าเราเยอะมากเพราะพื้นที่เขาเยอะ
ทำสวนนั้นเขายากกว่าเราแยะ
ยอมแพ้ยอมแพ้ ถึงจะทำมานานแล้วแต่ก็ยอมแพ้
ยอมแพ้ยอมแพ้ แค่เราเดินไปก็
เจอพื้นที่ออกมายอมแพ้เลย
วันนั้นเราไปหลายคนเนี่ยทีมงานนี่ทั้งมือทั้งขาทั้งเท้าไป <laughs> ขึ้นไปกันหมดเลยนะ ผมคนนึงแหละ <laughs> ผมคนนึงแหละตอนลงเนี่ย
ขึ้นสองขา
ตอนลงนี่ต้องแถลลงนะไม่สามารถที่จะประคองตัวเองไม่ได้
ขึ้นสองลงสี่
ไหวนะป้าตุ้ยขึ้นไหวนะขนาดนั้นน่ะแต่นี้สุขภาพไม่ด
เพราะลงต้อง ไถลงีอ่ะต้องเอาก้นไถลงอ่ะ
เพราะว่าข้างหลังมันใส่เหล็กมันเลยขึ้นไม่ได้งั้นอุ้ยลุยยันยอดเขาแหละไม่ยอมแพ้
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ซะแล้วหลังมันมีเหล็ก
เรียกว่าจับไปแล้วไม่ลืม
ไปแล้ว
อืม
ไปแล้วไม่ลืมเกือบกิ้งเข่าลงอ่ะ
ไม่ลืมไม่ลืม
อันเพลินจริงๆนะ
ที่ไม่ลืมไม่ใช่ความทุกข์นะไม่ลืมเพราะความสนุกความที่ว่าเราไปแล้วเราสบายใจ
หมูเนี่ยทานเพลิน อืม
เราก็สนุกด้วย
ครับ
อิ่มอีกด้วย
อีกด้วย
แล้วคุณเลโอก็บริการที่พักดีมากและบริการ
<laughs> ที่พักก็สบายด้วย โอ
เนี่ยใคร
้
พาเที่ยวพาทัวร์ด้วย
จะไปเที่ยวสมุยอะไรนะเที่ยว
ร้านอาหารที่ไหนที่อร่อยอร่อยโอพาไปหมด
ติดต่อไอโอเลย
พาเที่ยวหมด
อร่อยก็อร่อยจริง พาเที่ยวพาทัวร์โอ้โหเป็นไกด์อย่างดีเลย
ยังไม่ลืมยังไม่ลืมแต่งานลงตัว
ไกด์ดีไกด์ดี
ที่พักก็หาให้เราด้วย ไม่ต้องเสียค่าลงค่าวันนี้ลงรีสอร์ทไม่ต้องอะไรเพราะของลีโอเขาเอง
อ่า
มันก็มีที่พักแยะ
เขาเป็นเจ้าของรีสอร์ทอยู่แล้ว
ทางรีสอร์ท ก็เป็นเจ้าของรีสอร์ท
ที่พักดีที่พักดี
อ่า
ไปอุดหนุนเขาได้
อุดหนุนเลยอุดหนุนเลยนะครับ
ใครไปก็อย่าลืมแวะ
ได้ครับ
บอกชื่อไป
ใครจะไปสมุยเนี่ยคุณนีโอพิมพ์อยู่เนี่ยนะครับเข้าไปทักเลยนะครับจองห้องเลยจองห้องเลย
ไปพักได้เลยครับ โอ้รีสอร์ทก็ดีมากครับ
สวัสดีติดทะเล
เขาติดทะเลครับเช้าตื่นมาก็ลงทะเลได้เลย
พักดีมากติดทะเลด้วย
อ่า
เล่นน้ำทะเลได้เลยสระเขาก็มีให้เล่น ทะเลเขาก็มีให้ลง
แต่เราไม่ได้เล่นสานะ
ดีมากดีมาก
แต่ไม่เล่นสระเราเล่นทะเล เพราะเราอยู่น้ำจืดอยู่แล้วไงเราชอบทะเล
<laughs> ครับ อ่ะกลับมาที่ทุเรียนก่อน <laughs> อันนี้คือมูซังคิงครับจากสวนประตูจันทร์ของพี่ตีนะครับหรือว่าพี่
ยาว
มันมีอีกหลายสายพันธุ์เนาะที่เราจะ
มนตรีนะครับ ก็
เมตตาเอามาให้ชิม
เดี๋ยวพี่มนตรีหรือพี่ตีนะครับเขาจะบอกว่าตอนนี้ก็พันธุ์ของสวนประตูจันทร์มีหลายตัวนะครับที่
แต่ตัวนี้อร่อยไม่พูดตัวนี้อร่อยสุด
จะให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ของทางสวนเอง
มีตัวไหนจะอร่อยกว่าตัวนี้อีก ป้าตุ้ยอยากถามจะได้ทานอีกไหมตัวอร่อยกว่าตัวนี้
มี
ตีบอกมีเนาะ
เดี๋ยวพี่มนตรีก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งมาอีกครับเพราะว่ามีพันธุ์พิเศษเยอะนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกจะได้
อืม อืม
ทองยายอาม
เห็ นหลายตัวนะครับ
แล้วก็อะไรนะชื่อลูกชายแล้ว
ทองปองกูล
อาปองก
มีปองกูลทองูไดอาร์มอะไรพวกนี้นะครับ ลูกนี้มูซังคิงอย่างที่ผมให้ทุกท่านดูนะครับหลายท่านอย่างที่ผมเคยแจ้งนะมูซังคิงกินอร่อยสุดก็คือสุกหล่น
ทุกรสอร่อยอ่ะ
แต่เรา
แต่ถ้าคนสายหามนะ
ต้องระยะนี้แหละอร่อย
โอ้โหสุดยอดระยะนี้อร่อยมาก
สายห้ามนะกินแบบบ้านเราอ่ะผมใช้คำว่ากินแบบบ้านเราก็จะ
กินแบบไม่เลอะมืออ่ะสายหาม
กินแบบบ้านเราจะเป็นกินสไตล์นี้นะครับแต่ถ้า ไปกินทางเพื่อนบ้านก็จะกินสุกหล่นเท่านั้นนะครับก็ อย่างที่ผมเคยบอกเสมอนะครับว่า สายพันธุ์ทุเรียนของเพื่อนบ้านเขาพัฒนามาเพื่อกินสุกนิ่มนะครับสุกหล่นบ้านเราพัฒนาเพื่อกินสุกตัดนะครับแล้ว เราเอาพันธุ์เข้ามาปลูกเนี่ยแน่นอนว่าวัฒนธรรมการกินเราจะเป็นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรากินให้ดูว่ามันกินได้นะครับแต่ถ้าถามว่ามันเป็นรสชาติของมูซังคิงที่แท้จริงไหมจากที่ผมไปกินที่มาเลไม่ใช่นะครับต้องกินหล่นพอเขากินหล่น ด้วยความกินหล่นปุ๊บเนี่ยบ้านเราอ่ะ
เขา
คนกินหล่นกินเละอะไรพวกนี้
เขาไม่ได้หล่นแบบลงพื้นปักนะเขาห่อสาแหรก
เปอร์เซ็นต์น้อย เขามีตะข่ายเขามีตะข่าย
การหล่นคือหล่นหล่นอยู่ในสาแหรกไม่เละ
นั่นแหละ
หรือไม่เขาก็จะมีตัวแขวนเวลาหล่นปุ๊บมันก็จะเข้าตัวแขวนนะครับใช่
เออเอาไว้ ล้างอยู่
แล้วก็เวลาเปลือกเน่าแล้วขายหมดเขาใส่กล่องเขาขายได้ตลอดนะครับก็ ถ้าในมุมมองของ
อืมอร่อย
คนขายลูกทุเรียนอ่ะผมก็บอกว่ามันขายง่ายดีบ้านเขาอะแต่ถ้าเป็นบ้านเราต้องสไตล์นี้นะครับ
อันนี้มันนิ่มกิน
ไม่ใช่ถ้าไว้สองคืนอ่ะ
ต้องสไตล์นี้
เออ
สายกินทุเรียนหล่นนะถ้าอันเนี้ยไว้สองคืนนะอันนี้มันก็จะอร่อยเหมือนกันเลยก็จะหวานขึ้นไปอีก
สองคืนอร่อยมาก อืม หวานอร่อยมาก
หวานโดดเด่น
หวานเหนียว
หวานเหนียวหวานมัน
ถือว่าคุ้มนะครับถือว่าคุ้มแล้วก็เป็นมูซังคิงทรงเอนะต้องให้ดูกันเลยว่า บ้านเราจะได้เนื้อประมาณนี้นะครับ ถือว่าอยู่ในระยะกินอร่อยก็เนื้อเยอะด้วยนะ
เยอะแยะหวานมัน
เนื้อแยะด้วยนะครับ
ผม จริงๆเนี่ยมันได้หวานมันแล้วก็เหนียว
เพราะว่ามูซังคิงบ้านเราเนี่ยมันปลูกมาพักใหญ่แล้วนะครับเอาลูกกันมาหลายรุ่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ความรู้มันจะเยอะขึ้นในพันธุ์นี้นะ ก็จะมีคนที่ ยังลุยปลูกอยู่กับมีคนที่เปลี่ยนยอด แล้วแต่เหตุผลใครนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ก็แน่ๆคือ ยิ่งคนปลูกน้อยลงมูซังคิงก็ราคาดุดันตลอดแหละนะ <laughs> เพราะว่าไม่มีคนมาทำให้ demand supply มันนี่นะครับความต้องการมันสูงแต่ของมันน้อยนะครับแน่นอนมูซังคิงแน่ๆก็ผมเชื่อเหลือเกินว่า300 up ตลอดแหละนะครับเพราะว่าคนปลูกน้อยลงนะครับแต่คนปลูกเยอะก็ปลูกเยอะนะเพราะมูซังคิง ลูกค้ารายใหญ่ผมก็มานำปลูกกันเยอะนะครับก็
2,000 ไร่อ่ะ3,000ที่เรารู้จักกันมีแล้ว3,000 ไร่อ่ะ
3,000 ไร่ไปปลูกแล้วนะครับกับมูซังคิงเพราะฉะนั้น ทุกท่านที่ดูพันธุ์นี้ก็จะได้ข่าวคนที่โค่น คนที่เปลี่ยนยอดกับคนที่ลุยปลูก เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วแต่เลยครับแล้วแต่เลยแต่ทำผมบอกว่า
ถ้าใครทำเป็น
ใครทำเป็นเนี่ยก็รวยเพราะคนทำเป็นที่ออกลูกเป็นนะครับไม่เคยมีใครถอยกับพันธุ์นี้นะครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่า
ก็ไม่ยากอ่ะ
ราคามันดีแล้วมันก็เป็นลูกโจกๆด้วยว่า
มันไม่ชอบกินเยอะมันไม่ต้องอัดสารอาหารไม่ต้องอัดอะไรเยอะไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะต้นทุนเนาะแทบไม่เยอะเลยอ่ะเขาชอบอะไรธรรมชาติ
ธรรมชาติหน่อยนะครับ แล้วก็ แน่นอนครับว่ามันก็จะราคาดีตลอด
อร่อยกินเพลิน
อร่อยแต่ต้องเก็บไว้เพราะป้าตุ้ยขอไว้ <laughs> อ่ะลุงหมูสรุปนิดนึงครับ
ก็ อร่อยมากครับขอบคุณพี่ตีมากขอบคุณคุณตีมากครับร้านไม่ตีจิตนี่ผมเขาเป็นเจ้าของร้านเกษตรด้วยนะโอ้โหร้านเขาใหญ่โต
โอ้ไม่เกษตรเดียวเป็นเจ้าของโรงงานด้วย
ไม่เจ้าของโรงงานด้วย
โรงงานเกษตรด้วย
ไม่น่าครับโอ้ กิจการเขาอันนี้เขาทำไว้เพื่อความสุขเขาท่านเองเขาไม่ได้ทำจริงๆจังสวนเขาเนี่ย
ครับ
ทำความสุข
ขอบคุณมากครับจะส่งทุเรียนอร่อยๆมาให้ลุงหมูทานนะครับจะได้มีพันธุ์ไหนอร่อยส่งอีกครับลองไม่ เกี่ยงเลยครับทานได้ตลอดทานได้ตลอด ส่งมายิ่งทานได้ส่งมาเท่าไหร่ทานได้หมดครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับแล้วถ้าสนใจอยากจะได้สายพันธุ์ไปปลูกมาที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้เลย3เบอร์เลยครับเบอร์แรก 081-761-4575 เบอร์ที่2 081-761-2401 เบอร์ที่ 3 089-939-2635 ครับ3เบอร์ผมไม่ได้เลยครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
คุณประสัน
กับเราสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับขอสโลแกนเลยครับ
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวยขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห อร่อยจริงๆ